ษายน 2566 ครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทั้ง 3 สวนนี้ด้วยนะครับ ที่ได้ตัดสินใจทำให้สวนยางตัวเองอุดมสมบูรณ์ขึ้นทำให้ครอบครัวของเราเองดีขึ้น ทำให้ ครอบครัวของเราเองมีความสุขมากขึ้นนะครับ3ชุดนี้จะเดินทางไปไหนนะครับจะไปสร้างความสมบูรณ์จะไปสร้างความมั่นคงให้กับสวนไหนบ้างนะครับ ชุดนี้ครับ5 ปอนะครับจะไปที่ อำเภอ วังโป่งนะครับเพชรบูรณ์ ชุดนี้5 ปอเหมือนกันครับจะไปที่พะเยา และก็ชุดนี้ครับเป็นคนเดิมครับชุดนี้ไปที่ อำเภอชาติการนะครับพี่ล้ำนะครับอันนี้ชุดนี้ใช้มา3 ปีแล้วนะครับคนนี้ใช้มา3 ปีแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านนี้ด้วยนะครับท่านมาถูกทางแล้วครับอันนี้คือเดินทางเข้ามาเบิกปุ๋ยพอดีนะครับพอดีมีเพื่อนที่ อยากสั่งจองกันไว้นะครับก็เลยสั่งจองมาก็เลยแวะจัดส่งให้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นส่งอีกรอบหนึ่งครับ